นะ เป็นอย่างบูเหมือนส่วนผ้าอาตมาสิหนีบเองโยมผ้าของหลวงปู่ของครูบาอาจารย์ของเรา นะท่านใดอยากได้ก็ มาตามมา ขายสุแนวเนาะพระนี่ก็เลย เอ๊ะเหมือนครับ ไม่ก็ขายได้ท่านประหลัดเอ้ย กันสิขายกับย่านเพิ่นไหมมาลายสูตรนี่มันไม่ใช่เล่มเล็กๆนะ หลวงพ่อท่านจำหมดนะ จำได้หมด มีคราหนึ่งที่ท่านอายุมากแล้วนะ ลูกศิษย์ก็นวดขาให้ นวดขาให้แล้วโยม นวดขา บาดนี้เราก็จัดให้ที่บาดคุณนี่เป็นพระมาลัยคุณนี่เป็นผีเป็นพระศรีอริยเมตไตรคุณนี่เป็นสัตว์นรก ย่าคู่เก่า กับรับบทสนี่ย่าคู่เก่าเนี่ย รับบทเป็นพระมาลัยบัด สุกินดานี่เป็นไว้ ย่าคู่เก่าเนี่ยเป็นสัตว์นรก สุกินดาเนี่ยเป็นพระมาลัยมาต่อนางธรรมทะแมงเนี่ยนางธรรมทะแมง อยู่คนละเสากันต่อเล่ากันทอดตะเนิงฟังสิเนี่ยเล่าทอดตะเนิงฟัง บานี่พระมาลัยก็ว่าไปแล้วนาที่สัตว์นรก เถโลปนปะนะ เถโลปนปะนะมันโมเมนเถโลปนปะนะเถโลปนะสุดก็ ปะลูกวัดนั่งฟังหัวหล่อกันมูนวดให้หลวงพ่อมูฟังมันมูนวดหลวงพ่อมันนะเถโลปนมัน ตัดสมึกทะเนมันว่าแม่นตัดสมือตัดสมิง อีกท่านหนึ่งที่หลวงพ่อรักที่สุดนะโยมเนี่ยยุคใกล้ๆไว้นี่ละพระครู โสพล สราธิวัฒน์นี่วิเชียรพระยาโนเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสวัดชัยราช หลวงพ่อนี่ก็จะบอกให้เวลาสวมเต็มนี่ต้องฮื้อเองเด้ แมนบอเนียนซ่า เนียนซ่าท่านดาบตำรวจกตัญญชยุทธผู้อ่านหมายรับสั่งนั่นเอง สวมเต็มนี่ฮื้อวันต่อ สมัยอยู่นี่ครับอีกซ่าหนึ่งซ่าบันต้นจานซ่า ห้องน้ำเนี่ยมันพังแห้งไหล คอยก็อยากได้ไหมเนาะแต่ว่าหลวงพ่อขับมันเล่าวันไหนสิไปเอาปูนมาเทละ กระโปหนึ่งผสมกับไส้มันแหลกบอลมันเหล่า มันแหลกบอลมันเหล่า เราสิเป็นจังสันวันต่อหลวงพ่อก็บ่เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่จังได๋ว่าซั่นสั่งมันแต่ผู้คนบ่ทันเกิดพุ่นแม่ว่าซั่นใส่ไปว่าซั่นห้องน้ำเก่ากะเก่าแหน่ราคาผูมัดเด้โยม ต้นพร้าว ยังไงนี่ตะกี้มันอิงอยู่แต่ว่ามันบ่ทันล่มแต่ว่า เงามันขาดแล้ววันต่อ เฮ็ดจังไดดีนอว่าซั่นกูจังสิได้ห้องน้ำใหม่ว่า ใส่ กุศโลบายได้บัดมันค่าอยู่นิดเดียว กับจานสร้างอีกอย่างหนึ่งที่หลวงปู่ท่านเป็นคุณธรรมของท่านเลยคือท่านจะไม่สร้างใหม่ท่านจะซ่อมนะ ซ่อม ตูบยังบ่ปูอยู่นี่โอ้ยกับปลัดสุวรรณ ซ่อมเอาสังกะสี โอ้เคลื่อนด่วนเด้อ2893งวดนี้จะมาหรือเปล่าเนี่ย2893กรุงเทพนะติดผู้เลยนะโยม ไปเคลื่อนนะโยมเด้อ2893กรุงเทพมหานครไปเคลื่อนรถด่วนนะโยมนะ เพราะว่าจอดติดผู้เลยไปเคลื่อนรถด่วนเลย บานนี่ฮอดไสเหรอบาน เอ๊ะ
พระวิหาร
ซ้อม ตูบยังพ่อปูน้ำมันนี่ มันจะมีตูบยังพ่อปู่ตูบหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงที่หลวงพ่อพระครูโพธิวรธรรมตรงศาลาวังเทวดานี่ ตูบยังพ่อปู่นี่เป็นตูบหลวงปู่งอก หลวงปู่งอกเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่สองของวัดนี่ หลวงปู่งอก หลวงปู่งอกสิมาเขาพระยาจารย์พ้องสร้างเฮ็ดกุฏินี่ เฮ็ดศาลาเฮ็ดกุฏิสองหลังมานอนเฮ็ดอยู่นี่วันก่อสร้างมานอนเฮ็ดอยู่นี่มานี่เมื่อดีขึ้นดีพระยาจารย์พ้อง
ถามเลขาเพิ่นก็ได้
ถือผีเข่าไป ไม่จารย์พ้องถือผีเข่าเด้ พระยาจารย์พ้องถือผีเข่ามาเลิ่งเฮาหักโตเลิ่งตัวยาสิกเลิ่ง พระยาจารย์พ้องถือผีเข่า สร้างถือผีเข่าไหมว่าเอาเป็นไผนะเจ้าเป็นไผนะเอาเฮากับปูงอกเราเลยมาสั่งตูไปนี่ ตูเมื่อดีขึ้นดีพอยี่เลี้ยง เมาเหล่าย่ำเลย มาจุดเทียนมองมองอยู่นี่ละนะมาขอเลขมันต่อมาขอเลขปูงอก ถ้าโยมได้หนังสือไปดูประวัติของบ้านขวาวนะไปบ้านขวาวท่านจะเป็นคนศรีสะเกษนะมาสร้าง มาเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนที่นี่นะญาติโยม
นี่อยู่เดี๋ยวนี้
นี่ก็คือคุณธรรม พังปันไหนผูปันไหน บ่แม่นว่า
รัตนวิหาร
เงือก สังกะสีมันผุบ่แม่นว่าเลิกออกแล้วเอาแผ่นไม้มาใส่
พระผู้มณี
เปิดเข้าไป ถูอีกเปิดเข้าไปสามสั่นสี่สั่น ปูเห็ดเจ้าของประกาศจมเนี่ยก็ปลัดสุวัส ปลัดสุวัสดิ์กับปัตมาเนี่ยพากันเฮ็ด เรามาย่ำไหนกันโอ้ยออกจากหลวงปู่งอกไปหลวงปู่พญานาคด้วยบัด หลวงปู่พญานาคเนี่ยสิอยู่ซื่อ ข้างๆแท่งน้ำเนี่ย หลวงปู่พญานาค เอาหูพญานาคเกิดมากเลยฮอดมือดีขึ้นดีด้วยบัดเอาเข่าไป เมื่อดีขึ้นดีเที่ยงมองมองเงิน หลวงพ่อก็มักเลขเด้ หลวงพ่อมักเลขก็มักซื้อเลขก็ดิ เนี่ยมักซื้อเลข ซื้อเลขถือโยม ซื้อเลขถือ โอ้ยดีใจหลายโยมหาแนวมาถวายพระปะนะวะ ไปหาแนวมาถวายพระประดับพระก็ดีใจได้บ่ หาแนวมาถวายพระพระดีใจ อีกสองรูปนะบอกปืนหลวงพ่อที่ปรึกษาจากคณะอำเภอน้ำบ่อเงือ บอกได้ว่าหลวงพ่อ สำคัญในสองหลวงพ่อนี่ก็ได้ สำคัญเติบบันเถอะเดี๋ยวบอกโอ้ยบอกเป็นตะบอกผู้ป่าจ้า นะ ถือเลขพระก็เลยถามหลวงพ่อถือเท่าไหร่ล่ะนะ9,000ปะนะวะ ถือ9,000จักปีเลยจังถือหลวงพ่อ ตั้งแต่หนีมากว่ามันห้องว่ามัน4-5 ปีแล้วมัน ซื้อหมดเท่าไหร่วะโอ้หมดหลายอยู่พะนะ มันคุ้มหมดแล้วหลวงพ่ออย่าไปนำมันพะนะเราวะ เพราะฉะนั้นอย่าไปนับเด้อหมู่เจ้าซื้อบ่ถือ ให้เอาคติเล่า เรามีความสุขจังซั่นเด้ อย่าไปนับว่ามันบ่ถืออย่าไปนับ นับบ่ว่าบ่มันถือนี่ ก็คือเอาปัจจุบันมันดีใจบ่นี่แม้ว่ามันถือนี่แม้ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบานออกจากซื้อเลขไปเรียนไหนอีก กับหลวงพ่อเนี่ย ว่ามันธรรมดาของขลังเนี่ยบัด ของขลัง บูชาเราไปล่ะโยม บูชาเราไปของขลัง เหล็กไหลเด้ เนี่ย ปล่อยก็ได้มาแล้ว2 เม็ดเลย มันเสียเด้โยมหอดย่ามสิเขาพรรษาดิ เอาน้ำผึ้งมาเลี้ยง ปล่อยหมูจักมัดละ เอาน้ำผึ้งมาเลี้ยงเนี่ยปั่นก็ยังหน่วยไข่หุ่มเหล็กไหลไว้ ก้อนสีหุ่มเนี่ยเอาสำลีใส่ก้อนพอสำลีนี่มันสิดูดซับน้ำผึ้ง เหล็กไหลมันสิกินน้ำผึ้งมันต่อ นะ
ไปนั่งอยู่หม้อง
ซับเอาไว้เอาฝ่ายเคียน สวดกันไว้ได้บัดเอกนามกันสเพสตาทเวหารเรกาทเวนามกันนาปัจจรูปัญจทินีนามกันติโสเวทนาจัตตารินามกันจัตตาริอริยสัจจานิปัญจนามกัน ปัจจุบันทานักันทาชานามกันชายตนานิสัตตนามกันสัตตโพชังกอัฏฐานามกันอริโยทังคิโกมัคโคนามกันนวาสัตตวาสนานามกันตสังเคหิสมันตโพคโตหิอาราติวุจติติ พันไว้ ออกพรรษามาเสียป่ะ เหล็กไหลเสียไม่ออก แต่ละปีนี่เสียไปหาไม้ได้ป่ะ หามาไม้ไปขุดไปเข่าส่ง ขุด ไปกับหลวงพ่อพระครูวิรธรรมประยุทธ์นี่แหละ นี่ก็มักว่าย่อยกันนี่เล็กไหลกันเลย เขาส่งขุดได้มาแล้ว เมาไว้สวดกันไว้โยม อันสวดกันนี่ อันคอยกับพ่อได้ทองเนี่ย ฟังเล่าทอง พอก็จำได้เนี่ยแต่เราได้ทองอย่างพาไปสวดถอดสวดเนี่ยจำได้หมดว่าต่อกันมันหลวงพ่อ เนี่ย เบรกบ้อนนี่ไปก่อนบอกไปถึงเรื่องอันสวดก่อน โอ้ยมันทุกข์ยากหายแม่นี่อย่าง ย่ามคนสิมาย่ามคนเจ็บคนไข้ มาสวดอัน ต่อสตาสวดถาสวดสตาเนี่ย ตัดบังในไพ่มา ก็ข่อยสิว่าอยากสวดได้ไม่ออกข่อยสั่งข่อยเมียข่อย สั่งไม่ออกกันเปรียบว่าไปหาหมอว่ามาหายังตายมันยังพามาตลอด เจ็บไก่ได้ป่วยมึงไปหาหมอมาหาผังสิเศร้ากันตัดบังไม้ไผ่อายุ
อายุ
70บังไม้ไผ่คาของมือเด้ ของได้ป่ะนี่ ตั้งสัตยาธิฐานขึ้นได้ป่ะ ปริตวานเมตังสเมตาปตันตาวิกิตกิตาปริตังปนันตุสัพเพกาเมจรูเปภวะ อายัมพทันตาจบไปแล้วสาธุเด้อถ้วยเทพไทยเทวา เทพเจ้าเราเทวาเทวดาทั้งหลายเมื่อนี้มีนั่งนั่นนั่งนี่ก็ว่าไปได้ป่ะ เมื่อนี้มาสู่ท่าสู่ซาตานะ ขอให้ขึ้นให้ถ้าสีช่วงสีเศร้าขอให้ขึ้นให้เกินเขาสันที่พ้องมานี่เหลือพ่อนกกิบนกจาบกินอิ่มพะนะ คาน60กับของ61สวดได้ป่ะนี่ ไม่ออกเอ้ยกูสวดที่มันสิตาย สวดชั่วโมงหนึ่งมาผอง จามรุ่นนี่แหละตัว รุ่นสิได้บ่ได้ก็ตามสิได้ยุคเดียวนี่นะความหมายมันน่ะนายกจะรุ่นนี่ ผองกันสรุปแล้วห้าลังเถี่ยวมันบ่พอแหม บอกสุดท้ายเข้าของ61ดิ บอกที่61มันลุกลงบัด บ่ได้ปะนะเอาไม้ปะนะ อันเอาไม้นี่ที่ล่ะขึ้นเบิ่งพานมอันเอาไม้นี่ อันหลวงพ่อก็สวดบัดนอนทอดทะเนิงเบิ่งบัดนี้ปัญหามัน อันผู้สวดเป็นผีบัดนี้ ข่อยก็เลยมาคิดซุมื้อนี่โอ้ ข่อยได้เหมือน อันข่อยสวดมนต์ข่อยได้เหมือน ไม่หมอได้เหมือนย้อนหยังเล่าให้สวด ข่อยได้เหมือนท่านนี่ บัดได้เนี่ยกูเก่งกับย้อนเล่าตัวนี่บัด โยมมันเป็นอย่างสั่น สวดแต่มันบกเอาไหมนะ ที่แรกก็เห็นน้ำเล่าเมื่อทุกอย่างนั่นแหละโยมเอาไปเอามามันก็มีลีลาตัวละเนาะคนแม่มันเมียไหม วันสุดท้ายได้แล้วครับหลวงพ่อว่าซั่นเหลือซ้ำไหนว่าซั่นถอกใส่ฝ่ามือนี่ว่าซั่นแม่นแล้วปะนะข้าวเดียวไม่นะเพราะต้อง3 มื้อตายซ้ำ โยมเอ้ย ว่าตายยังไงล่ะก็ค่อยเมียไปแหม มันสิได้บ่ล่ะพุทธส่วน แต่หลวงพ่อจะมีคุณธรรมอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ นี่คือคุณธรรมของท่านนะที่เราไม่มีแต่ท่านมีนะ นั่นก็คือถ้าไม่ได้ตามสัจจะเพราะว่าสุดท้ายของคำที่ท่านพูดว่า ด้วยสัจจะอธิษฐานที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจนี้ถ้าจะหาย ขอให้เขาเหลือพ่อนกกิบนกจากกินอิ่มถ้าพ่อหายก็ให้ลุกให้เกิน อันเล่ามีสัจจะอยู่ อันเฮ้าเมียเข้าใจอยู่ตัวให้เข้าใจกันเด้ นั่นก็คือสมัยพระหนุ่ม แต่เมื่อเรามีวุฒิภาวะ ที่อยู่นานๆเราก็คิดถึงคุณธรรมตรงนี้เข้าตรงนี้สัจจะ ถ้ามีสัจจะมันจะขังเราอะของขังนี่ ไผสิไปว่าพระปลอมเนี่ย ไผเอาไม้เล่าบูชาเอาหมดเนี่ยไผสิไปว่าพระปลอมเนี่ยมันมีทางไปบอกกับเราพระว่าเคยปลอม แท้หมด เราอะ ก็เลยเอาไว้หมดมันก็เลยเป็นทีมาที่มันกองอาญะอยู่แต่ละโยม เนี่ยอันนี้ก็คือพระที่เป็นพระผงพระเหรียญพระอะไรนะ แต่พระที่ สีพังทับหัวนี่อาตมาภาพไปทำเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้แล้วล็อกกำปั้นลันกุญแจไว้อีกส่วนหนึ่งนะโอ้เยอะมากนะโยม ท่านชอบพระสิงห์หนึ่งนะหลวงปู่นี่เป็นพระองค์ท่านชอบพระสิงห์หนึ่งแต่ถ้าเป็นพระ ลูกพันบ่ เพิ่นเอิ้นว่าเล่าสิมักพระกุหน้าดูนโยม เอาละเอวังก็มีด้วยประกาศราชนีได้1,000 สา ถูกหลวงพ่อมาแล้วเศร้าเว้า โอ้มันสิได้ตื้มอีกจังน้อยก็บ่ได้ หมู่บูซ่าหมู่เอาใหม่ไปบ่บูซ่านี่ก็สำคัญอยู่เด้อระวังเด้อ โยมเด้อ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับในเมตตาเป็นประธาน นะครับในการ จุดเทียนนะเก้าอี้เพราะไปอย่างจังหวัดนั้นนิมนต์หลวงพ่อมาตั้งที่ ส่วน บริวารหลวงพ่อเอ้ยเนี่ยหลวงตาหลวงพ่อมาโยนไฟมานี่นะ